สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะช่วงนี้หน้าฝนเนาะและสิ่งที่มากับหน้าฝนก็คือยุงด้วยใช่ไหมคะ ใครๆเขาก็บอกว่ายุงเนี่ยร้ายกว่าเสือจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ายุงเนี่ยเป็นตัวพาหะที่นำโรคร้ายมาสู่พวกเราได้ หลายๆโรคเลยใช่ไหมคะ วันนี้ สุมิตาก็มีสมุนไพรตัวนึงที่บ้านสุมิตาใช้นะคะ ใช้ง่ายๆ และที่สำคัญคือปลอดภัยกว่าทุกคนค่ะ เพราะว่ามีวิธีการใช้ที่ง่ายมากเลยนะคะ ดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เจ้าตัวนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ยุงร้ายกว่าเสือขนาดไหน หูเสือเอาอยู่นะคะ นี่นะคะ สามารถปลูกได้ง่าย ๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเราสามารถหักกิ่งอันนี้ค่ะ เราสามารถหักกิ่งนี้แล้วก็ไปชำไว้ เดี๋ยวเขาก็จะแตกนะคะ เนี่ย นอกจากว่าจะเป็นสมุนไพรไล่ยุงอย่างดีแล้วนะคะ ตัวเขาเนี่ยค่ะกลิ่นก็คือใช้กลิ่นจากใบเขาเนี่ยค่ะเขาจะมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่แรงมากเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ กลิ่นน้ำมันหอมระเหยนะคะ นี่เราก็จะเอามาขยำขยำอย่างเงี้ยค่ะ ขยำขยำขยำอย่างนี้ แล้วเราก็เอามาใส่ ภาชนะไว้ เอาใส่ให้เยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องขยำก่อนนะคะ ขยำขยำเลยค่ะ ขยำเพื่อ ให้ เนี่ยค่ะ น้ำมันหอมระเหยในตัวของหูเสือเนี่ยค่ะ ออกมาหืมกลิ่นหอมแรงมากเลยค่ะ นี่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  นี่นะคะเราก็ใส่ภาชนะไว้ พอเราใส่ภาชนะไว้ แล้วเราจะไปตั้งตรงโต๊ะที่เรานั่งทำงาน หรือตรงที่เรานั่งดูทีวีนะคะ ที่บ้านทำแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำกันยังไง แต่ที่บ้านสุมิตาจะใช้วิธีนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยเนี่ยค่ะ เราก็ขยำขยำขยำแล้วก็เอาไปตั้งไว้ตรงข้างๆโต๊ะโซฟาที่คนแก่นั่งดูทีวีนะคะ แล้วกลิ่นของมันก็จะหอมยุงก็จะไปค่ะ ยุงไม่มากวนเลย อันนี้นะคะก็คือง่ายๆของสมุนไพรหูเสือที่บ้านสุมิตาใช้นะคะ แต่จริงๆแล้วสมุนไพรหูเสือเนี่ยเขามีสรรพคุณมากมายเลยค่ะ กินกับลาบได้นะคะกลิ่นเขาจะแรงหน่อยก็คือมันจะดับกลิ่นลาบกลิ่นคาวกลิ่นอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ คือสรรพคุณของหูเสือสรรพคุณเยอะค่ะหูเสือเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าสุมิตาก็จะเอาแต่สรรพคุณที่สุมิตาใช้จริง ๆ ก็คือเนี่ยค่ะ ตัวไล่ยุงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันใช้ได้ผลและใช้ดีและปลอดภัยค่ะ